งวดที่แล้วเขาถูกตัวไหนครับผม
งวดที่แล้วเขาถูก52
อืม
จักแสน
200,000
โอ้โหเจ๊นงถืกบ่
บ่
บ่ได้ซื้อติ
บ่ได้ซื้อเลย
มาจากไหน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ มาตามอีกเด้สวัสดีเจนงจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ FC ว่า เลขลับอันอิหยังก็
รับอะไรนะเจนง
เรา มุกดาหาร
มันมาจากไหนที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ที่มาที่ไปนะเขาทางพูนเขาก็ซื้อเลขเนาะ
ครับ
ซื้อเลขอยู่เป็นประจำอยู่
อืม
บัดนี้เพิ่นน่ะคือจั่งใดบุเพิ่นก็โทรมาบอกซุงวดนั่นล่ะแต่ว่างวดว่างหั้นนี่เพิ่นก็เลยว่าให้52น่ะ
ครับ อืม
อืม
5225หางเดียว
ครับ
อืม
แต่ว่าน้องนั่นมักเลขเจ้าของหลายก็เลยบ่ได้เอานำเพิ่นเพิ่นนั่นได้200,000
โอ้
ตัวละ
โอ้ 200,000นี่บ่แม่นเจนงถืกเพิ่นถืก
บ่แม่นเพิ่นถูกเจ้าของ
เพื่อนถูก
ผู้
น่ะเสียดายเจ้าของบ่ได้นำเพิ่น
เจ้าของบ่ซื้อ
แม่นบ่ซื้อ
เป็นพี่สาวเหรอครับหรือว่า
จ้าเป็น ลูกพี่ลูกน้องกันแบบเป็นเครือญาติกันนี่ล่ะรู้จักกันจั่งซี้นะ
เขาส่งมาให้
เออ
จ้า
เพิ่นให้200,000เพิ่นถืก 200,000บ่แม่นเจนงถืก
แม่น จ้า
เจนงหันบ่เสี่ยวหรือบ่เอา
บ่เสียเลยบ่เอาก็คือเพิ่นให้มาน่ะโตเดียวโคโลเลยเดะ
อืม
อืม
200,000เนาะเพิ่นได้น่ะป๊
ครับ
คือมื้อนี้
าด
FC ว่าให้มาย้ำเลขอันของ ผู้ใดก็พี่สาวบ่ญาติบ่
จ้า
ที่อยู่มุกดาหารบ่เลขลับมุกดาหารบ่เขาเอิ้นฉายาเพิ่นเออ
แม่นมื้อนี้เพิ่นให้มาสามตัว
โอ้มีสามตัวนำ
แม่นว่างหั้นนี่เพิ่นให้มา8899เนาะเพิ่นว่าให้เบิ้ลมา
อืม
แต่ว่าไปอวยหัวขึ้นหัวลงเป็น66จั่งซี้เอาก็ได้เนาะค่ะ
อืม
เพิ่นบอกน้องน่ะเพิ่นว่าซื้อโลดตัวละพันน่ะเพิ่นว่าคันเจ้ามีเงินน่ะ
โอ
อื้ ม
เออซื้อโลดตัวละพันเพิ่นว่า
อืม
แขนแขนเลย
แค้นๆโลดว่าซั้น
คือถ้าบ่มาเบิ่นนี่สิเป็น82จั่งซี้ได้บ่88
จ้าจับจั่งซั้นก็ได้
อืม
82ตัว82ตัว
ส่วนมากจะออกมาแบบนี้เนาะ
เป็น 82 92จั่งซี้ก็ได้เป็นตัวกันก็ได้จ้าเป็นตัวกัน
อืม
เพื่อนส่งมาให้
เพิ่นส่งมาให้เท่านั้นล่ะเลขเบิ้ลเพิ่นว่าเพิ่น
อืม
เข้าบ่อยไหมเจ๊นง
มักแรง โอ๊ยเพิ่นแนวเพิ่นมักซื้อเลขเนาะเพิ่นก็เที่ยวถูกอยู่บ่เซา
อืม
ครับ
จ้า
อืม
นั่นล่ะ
เป็นคล้ายๆว่าเป็นคนรู้จักกันอย่างนี้เขาส่งมาให้เนาะ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
เพิ่นนั่นส่งมาให้
คือถ้าเบิ้นบ่ออกเนาะ99เป็น92สิบ่เจ๊นง
จ้าเป็น92เป็น82ซั้นล่ะ
อืมส่วนมากเขาจะซื้อกันแบบนี้
จ้า ให้มา88แล้วก็มื้อนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นมักเบิ้ลมักติด6ติด9ติด8จั่งซี้นะ
อืม คือซื้อให้มันเป็นว่าซั่นเถาะ99คันเบิ้นบ่มาก็อาจสิเป็น92 88ถ้าเบิ้นบ่มาก็สิเป็น82 82เที่ยจั่งซี้เนาะ
จ้า
ก็บ่แน่เดะบางเที่ยก็
82 เทื่อ
สิออกจั่งซั้นเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดเส้นเราบัดยามเรา
เอา
อั่นอยากซื้อ
แล้วทีนี้เลขของที่ว่าที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นเลขสูตรหรือว่าเขาส่งมาอีกทีหรือว่ายังไง
เพิ่นน่ะไปได้มาจากแหล่งลับอีกของเพิ่นหั้นล่ะ
โอ้ครับ
จ้ะเพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์ของเพิ่นน่ะนะ
อืม
แต่ว่าเป็น ห่าลางเทื่อก็สิเป็นเลขมักเพิ่นห่าลางเทื่อเพิ่นก็ไปได้มาจั่งซี้แหมเพิ่นมาบอกน่ะ
ครับเขาก็ส่งมาให้เจ๊นง
จ้ะแต่ว่าห่าลางงวดมันบ่ได้ว่าสิมีแค่คู่เดียวเม็ดเดียวจั่งซี้เดะ
อืม
บางเทื่อก็หลายโตอยู่แต่ว่างวดว่างหั้นน่ะเพิ่นให้มา52เจ้าของนั่นบ่มักว่ามันบ่งาม
อ๋อ ครับ
ก็เลยบ่ได้ซื้อนำเพิ่น
อืม
จ้ะ ว่าเลขบ่งาม
แล้ว แล้วเป็นไงงวดนี้ขออนุญาตถามความฝันเจ๊นงเป็นไงบ้างครับ
งวดนี้ฝันคือจั่งเว้าไปคลิปนั้นเนาะจ้ะ
มีฝันไหม ครับ
ฝันต่องวดเลยน่ะฝันเห็นคนเลี้ยงช้างนั่นล่ะรถหกล้อเขาเจ้าแก่ช้างมาแล้วยางมันรั่ว
ครับ
ยางมันรั่วบัดนี้รถหกล้อน่ะประมาณ3คัน4คันล่ะจอดขวางถนนไว้เลยเพราะว่ารถเพิ่นไปบ่ได้
อืม
น้องรถว่าโอ๊ยรถ อิหยังคือมาน่ะที่แรกว่ามันรถแก่ดิน
ครับ
มันคือรถแก่ดินเดะในความฝันน่ะ น้องก็ว่าเป็นรถแก่ดินบัดทีนี้ พ่ออั่นขี่มาเพิ่นว่าเพิ่นแก่ช้างมาว่าซั้นหากินอ้อยกินหยังตามหมู่บ้านเพิ่นว่า
อืม ครับ
บัดนี้ เอ้า คันหมู่เจ้าไปบ่ได้เพิ่นร้องบอกน้องน่ะคันหมู่เจ้าไปบ่ได้น่ะหมู่เจ้าไปทางข้างเด้อผมอั่นรถยางรั่วท่ารถมาลากเอาอยู่ น้องจำทะเบียนบ่ค่อยได้จำได้คันเดียว789ทะเบียนรถคันหกล้อน่ะ
ในฝันนะนะ
จ้าในฝันน่ะ
ครับ
น้องเลยไปถามเพิ่นเพิ่นละจูงช้างมานั่น อั่นควาญช้างผู้นั้นน่ะน้องก็เลยว่าเอ้าคันเจ้าอั่นช้างเจ้ายังบ่ทันได้กินอ้อยแม่นบ่น้องว่าจั่งซี้คันยังบ่ทันกินอ้อยน่ะให้ข้อยถามอย่างหนึ่งแหน่ได้บ่น้องว่าจั่งซี้ เอ้า ข้อยสิให้เจ้าเลย20 บาทคันเจ้าบอกข้อยน้องว่าจั่งซี้
ครับ
บัดนี้
อ๋อ
อั่น ปู่จันเลยว่าให้เพิ่นหยัง20 บาทให้เพิ่น40โลด เลาว่าจั่งซี้นะ
อืม
เลาเลยว่าเอ้าคันให้ข้อยถามเจ้าแหน่เลขมื้อแลงนี่สิออกตัวใดน้องว่าน่ะเลาเลยว่า14กับ90เลาว่าน่ะ เออบัดนี้ต่องวดน่ะน้องได้14กับ90นี่ล่ะเขาบอกเป็นโตเลยแต่ว่ามันสิออกหรือมันสิบ่ออกก็ยังบ่รู้
ครับ
แต่ว่าเขาให้มาเป็นโต แล้วก็ เป็นเลขอัน ทะเบียนรถหกล้อนั่น789น้องจำได้คันเดียวมันหลายคันแหมมันจำบ่เบิด จ้ะนั่นล่ะอันนี้คือฝันต่องวด
อันนี้ฝันของเจ๊นง
แม่นจ้ะ
ใช่ไหมครับก็คือเลขลับก็คือต่างหาก
เลขลับก็ต่างหากแต่ว่ามันมาตรงกันอิหยังติ
ใช่ไหมครับ อืม
<coughs> 789มันติด8ติด9คือกันแหมคันผู้ใดอยากไปวิ่ง8วิ่ง9ก็ได้
ครับ
จ้ะ 8กับ9แล้วน้องมักแรงกับเบิ้ล น้องก็มักนำเพิ่นอยู่งวดนี้
ครับ
ก็เลยว่าสิลองตามนำเพิ่นบ่เพิ่นได้มาตั้ง200,000งวดนี้สิลองตามเบิ่ง
ครับ
จ้า
บัดนี้ เจ๊นงฝันเห็นช้างจักโต
ช้างน่ะเขาเจ้าอั่นเอามาเต็มคันรถพู้นเดะยายแต่ว่าเห็นคนจูงมาน่ะสามตัว
อืม
ช้างน่ะเขาตีเป็นตัวใดน้องก็บ่รู้คือกันเนาะ
เก้าอันแหล้ว
บ่
อืม
อืม
ช้างเป็นเก้า
เขาแก่มากบัดนี้เขาเลยขนลงขนลง
ตีเบิ่งเนาะความฝัน ค่ะแต่ว่ามื้อนี้จะเป็นเลขลับมุกดาหารเนาะ
จ้า
ที่เพิ่นส่งมามันสิตรงเจ๊นงบ่เนาะค่ะ
อันเพิ่นส่งมาเน้นๆน่ะคือ9988แล้วก็696เท่านั้นล่ะ
อืม
จ้าตัวอื่นก็สิเป็นตัวรอง
ที่เพิ่นถือกัน200,000เนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นว่าคันอีหล่ามีเงินเอาโลดตัวละพันนั่นเล่นโลดเพิ่นว่า
ดูในวงกลม
โอ้เพิ่นมักแรง
เพิ่นมักแรง
ดูในวงกลมก็ได้เนาะเจนเนาะ
จ้ะเพิ่นว่าเลขมันบ่ได้กลับตัวเดี๋ยวนี้นะว่าซั่นเพิ่นว่าน้องเลยว่าเอ้าสิมาเบิ้ลอีกอยู่บ่บางหันมันก็มาแล้ว88มันสิมาอีกอยู่บ่เบิ้ล
ครับ ส่วนมากจะมาบนหรือล่าง
โอ้ บ่แน่เดะ
ห่วย
สถิติของท่าน
สถิตินั่นได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
แต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
จ้ะ
บ่แน่เดะ
ผมขอดูหน่อยนะ
อันนี้คือเลขเพิ่นส่งมา
อันนี้เป็นเลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ค่ะเพิ่นส่งมาโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นส่งมาให้ จ้ะพี่สาวเลาส่งมาให้
อืม
โค้งสุดท้ายบ่มีเปลี่ยนจ้ะ
มี อ๋อแต่ก็มีเก้าคือที่คล้ายๆความฝันเจ๊นงฝันเห็นช้างเนาะ
จ้ะตัวเน้นนั้นในวงกลมหั่นล่ะ นี่ล่ะเพิ่นส่งมาให้ลองเบิ่งดูมาฮอดเราสิเป็นจั่งใด200,000สิได้จัก500,000บ่เอื้อย
<laughs> จัก500,000 เนาะ
อันนี้เป็นเลขลับนะครับที่เขาส่งมาให้
เอาครึ่งล้านก็พอละงวดนี้
ส่วน เลขฝันเจนงสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับลงไว้อยู่นะครับ
จ้า ค่ะ
40เนี่ยอะไรนะ
40กับ19
40กับ19
ค่ะ
3ตัวก็789
จ้ะ789
ครับ อันนี้เป็นเลขลับนะครับมุกดาหาร
อันนี้เลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ครับเป็นแนวทางเนาะเจนงเนาะเขาส่งมาให้เนาะ
จ้ะ วันนี้เอาครึ่งล้านเนาะเสี่ย
โอ้
เออ
สาธุ
ครับเราก็เป็นแนวทางนะครับ
มันบ่ได้กลับแหม
มันบ่ได้ขาดเบิ้นเนาะ
มันเบิ่น
เลขเบิ้นเพิ่นมั่นใจเลขเบิ้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จ้า
มาขอเบิ่งใกล้ๆแหน่บัดนี้ เอาให้ FC เบิ่งใกล้ๆสิว่าบ่เห็นเนาะ ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คือเพิ่นส่งมาเนาะค่ะ เลขฝันเจ๊นงก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะคะเด้อ ความฝันเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่ดอกกะตีเบิ่ง ชอบตัวไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะก็บ่ได้การันตีในตัวเลขอันนี้เพียงแต่ว่าวิเคราะห์ก่อน เลขออกวันที่16นี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะอีก3